วันนี้ก็เดี๋ยวจะออกไปเที่ยวอะไรนะ วัดร่องขุ่นเออวัดของอาจารย์เฉลิมชัยนะ
ไปวัดร่องคุณ
เดี๋ยวตอนนี้
แต่ไปหาของกินก่อน
อืม ต้องไปหาของกินก่อนเพราะว่าหิวมากๆ เมื่อวานกินร้านที่เป็นข้าวซอยแล้วแบบชอบมากนะ อร่อย เดี๋ยวจะไปกินร้านนั้นอีก เพราะว่าร้านนั้นอยู่ตรงข้ามอาจารย์เฉลิมชัยเลยค่ะ ตรงข้ามวัดร่อง ชอบต้นไม้เขามากเลยนะ จังหวัดนี้ดูเขาทำต้นไม้ดิ สวยไหม ต้นไม้ริมทางสวยมากอ่ะ
แล้วมีเยอะด้วย
เป็นต้นไซปรัสจากประเทศสเปนอะไรอย่างงี้หรือเปล่า สวยอ่ะ
Nothing could make us fall.
มากินข้าวร้านเดิมนะ แต่ว่าข้าวซอยหมดแล้ว เขาบอกมันไม่มีน้ำแล้วน้ำที่เป็นแกง เออ แล้วก็เลยสั่งอย่างอื่นไป แล้วก็สั่งของที่สั่งกับเมื่อวานก็คือผัดขนมจีนล้านนาค่ะ มันเป็นเส้นขนมจีนผัดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกทีว่าเป็นไงเนาะ
I'm only human after all.
ว้าวยอทอด
I'm only human after
อ่า แล้วก็สั่งตำไทยไข่เค็มมาแล้ว ว้าว หอมอ่ะ
It's not
ซื้อข้าวมากินแล้วนะ
deal when I think about it now. Now, we should never be afraid to believe in it somehow.
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ ข้ามถนนมา ถึงแล้ววัดร่องขุ่นนี่สวยไหมหุยสวยมากๆเลยนะ สวยแบบสวยแต่ไกลอ่ะ อันนี้เริ่มจากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มันเป็นกรวยสามเหลี่ยมปกติใช่ไหมกรวยจราจรจะต้องเป็นแบบนี้ แต่ว่ากรวยของวัดเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบ มีตัวหัวกะโหลกอยู่ด้วยนะ แล้วก็แบบข้างบนก็มีอะไรไม่รู้อ่ะ สีขาวๆอ่ะ เออ แบบว่าเป็นดีไซน์โอ้โห เก๋ไก๋นะ แปลกมาก วัดคือแบบว่ามีดีไซน์อยู่ทุกจุดเลยนะแบบว่า เป็นเป็นของที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูดูแบบ ดูเป็นแบบเหมือนคล้ายๆลายกระหนกเนาะแบบว่าเป็นแบบฉวัดเฉวียนอะไรเงี้ย ให้ดูจากระยะไกล เรามาถึงแล้ว เย้ หาง่ายด้วยนะวัดนี่แบบว่าจากสี่แยกเลี้ยวขวามานิดเดียวก็จะแบบเจอเลยนะ แล้วก็รอบๆวัดดูสะอาดมาก เดี๋ยวตรงนี้จะมีคูน้ำค่ะ รอบๆนี้นะ คือถ้าเกิดเราจะเข้าไปข้างในต้องไปต่อแถว รอบๆตัววัดเนี่ยก็จะมีคูน้ำเล็กๆอะไรเงี้ยเอาไว้เหมือนเป็นการกั้นขอบเขตนะ ก็คนไทยเข้าชมฟรีค่ะ ถ้าเป็น ส่วนต่างชาติเขาจะเขียนเป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษเขียนว่า ห้าสิบ บาท ก็จะมีแบบว่าทางเข้าแบบนี้เลย แล้วก็แบบมีทางเข้าออกสำหรับคนที่นั่งรถเข็นด้วย ถือว่าแบบ modern มากๆนะ เป็นวัดที่เขาเรียกว่ามี universal design ก็คือมีดีไซน์สำหรับคนที่เออเป็นคนแก่หรือคนพิการด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องความเชื่อของนรกสวรรค์ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าจินตนาการของอาจารย์เฉลิมชัยว่า คนไม่ดีเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะ อ่าเขาเขียนไปว่าห้ามคนเมาสุราเข้าวัดดูป้ายซะก่อน ป้ายห้ามเขาแบบธรรมดาไม่ได้นะ ต้องวิจิตรอลังการทุกอย่าง อันนี้แบบที่อื่นไม่เคยเห็นนะ ที่พักสุนัขก็คือว่าสุนัขห้ามเข้านั่นแหละ แต่ว่าเขาสามารถพาสุนัขมาล่ามไว้ตรงนี้ก่อนได้เนี่ย
We're only human after all.
เข้ามาแล้วเรียบร้อยค่ะ ตรงประตูข้างหน้านะคะ ก็เขาจะแจกถุงใบหนึ่งนะ ถุงก๊อบแก๊บอย่างนี้นะ เอาไว้ใส่รองเท้าของเรานะ เวลาที่เราเดินเข้าไปในโบสถ์ค่ะ ต้องถอดรองเท้าออก แล้วก็ถือถุงไปด้วยเลย เอารองเท้าไปด้วยเลยค่ะ
Wrong in my life, it's nothing. I promise, it's not enough to make you cry.
เสียงเพราะมาก ตรงนี้ก็แบบนักท่องเที่ยวเยอะมากนะ ตะกี้ได้ยินคนแบบพูดด้วยว่าเฮ้ยคราวนี้โชคดีได้เข้าแล้ว เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเขามาแล้วก็แบบคล้ายๆว่าปิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ เออเราโชคดีมาครั้งแรกก็ได้เข้าเลย
It's not that big a deal.
เอไปดูรอบๆกันดีกว่า คือเป็นวัดที่แปลกแบบสวยแปลกมากไม่เคยเห็นวัดแบบนี้มาก่อนเลยนะ ที่เป็นแบบว่าสีขาวกับเงินล้วนเลย detail ดีมากเลยนะ เชียงรายก็แบบว่าเป็นที่ที่ไปรู้สึกว่าสงบนะ เป็นเมืองที่สงบ คือคนเขาจะไม่ค่อยรีบร้อน แล้วก็คนเขาจะค่อนข้างมีมารยาทดีมากนะ คือถ้าสมมติเราเดินสวนกันแล้วเบียดกันหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างเมื่อวานไปเซเว่นใช่ไหม ก็แบบมีคนเดินสวนมาแล้วชนนิดนึงเงี้ยเขาก็จะแบบก้มแบบเหมือนขอโทษใหญ่เลยอะไรเงี้ย เออ รู้สึกว่าคนจะไม่ใจร้อนเลย ขับรถก็จะเรื่อยๆแบบให้ทางแบบให้เราไปก่อน ให้เราข้าม ให้เรายูเทิร์นอะไรเงี้ย อืม เป็นที่ที่รู้สึกว่าอุณหภูมิต่ำคือเย็นแต่ว่าแดดแรง อย่างตอนกลางวันนี่คือแบบร้อนมากนะ สีดำนี่ดูดแดดมาก แต่ว่าช่วงเช้ากับเย็นเนี่ยจะหนาวค่ะ ควรแก่การสวมเสื้อกันหนาวนะ แล้วก็น่าจะแบบมีฮูดซะหน่อย เพราะว่ากลางวันเจอแดดแบบนี้
Ready to answer for what I've done wrong in my life. It's nothing, I promise.
It's not enough to make you cry. I'm only human after all.
ก็ที่นี่จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเลย ถ้าเกิดว่ามีใครทำอะไรผิดหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีคนถือโทรโข่งคอยเตือนนะ คอยบอก เพราะว่านักท่องเที่ยวบางทีมากันเยอะๆ แล้วแบบเอามือไปจับไปหักอะไรอย่างงี้หรือเปล่า คือไม่ได้นะ มาแล้วก็เดินดูเฉยๆถ่ายรูปได้ค่ะ อย่าไปแบบอย่าไปเด็ดไปอะไรของเขานะ เพราะว่าแต่ละชิ้นนี่ดูแบบบอบบางมากนะ จะเป็นแบบเป็น detail เล็กๆๆๆอย่างพวกเนี้ย คือถ้าไปจับมากๆมันจะเสียได้นะ ก็จะต้องมีต้องมีเจ้าหน้าที่คอยคอยดูแล้วก็คอยเตือนอยู่ทุกจุดค่ะ
Time flies, close your eyes. Imagine you could see everybody else's dream. What a comfort it would be. All along, standing strong, the way it ought to be. But you can never walk alone on your way to being free. We're only human.
จริง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ให้เรานั่งเพื่อถอดรองเท้าก่อนนะ ที่เขามีถุงพลาสติกให้ใบหนึ่งข้างในห้ามถ่ายรูปด้วยนะ
I'm ready to answer for what I've done.
ห้ามถ่ายรูปนะ ข้างในห้ามถ่ายรูปค่ะ
Nothing, I promise, it's not enough to
โอเค ลงมาข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราเดินต่อกันค่ะ ตรงนี้ก็มีวิวสวยๆ อืม สวยไหม สวยเนาะ คือข้างบนทั้งหมดนะคะ จะเป็นแบบว่า เป็นเหมือนใบแบบ เขาเรียกอะไรใบโพธิ์เหรอ สีเงินเงินน่ะ เต็มไปหมดเลยเนี่ย สวยอ่ะ ก็จะแบบตามทางรอบๆนะคะ จะบนเพดานอ่ะ จะเป็นใบนี้หมดเลย สีเงินสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะที่บอกนะ ก็คือทุกคนเขียนแล้วเขาก็จะมารวมกันแบบนี้ เป็นต้นนะ อ๋อ เรียกว่าใบโพธิ์ถวายพระ สามสิบ บาทค่ะ ก็ตรงนี้ค่ะ จะมีปากกาเมจิกให้เป็นแบบ permanent เลยนะ ชื่อจะได้ไม่หลุด
I'm only human after all.
อ่ะ เขามีที่ยืนของแต่ละปีด้วยนะ อันนี้มะเมีย มะเสงมะเมีย มะแม่ จอ
We're only human. We're only human. We're only human after all. Hear me when I say
ปกติไม่เคยเจอนะว่าใครจะมายืนลุมถ่ายรูปกันหน้าห้องน้ำแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าอันเนี้ยคือห้องน้ำแล้วเห็นคนถ่ายรูปเยอะมากเนี่ยดูดิเต็มเลยอะ แล้วก็แบบเฮ้ยเขาถ่ายอะไรกันตรงนี้คือโซนอะไรอะไรเงี้ย ปรากฏว่ามันมีป้ายอยู่แล้วแบบเฮ้ยนี่คือห้องน้ำอ่ะห้องน้ำสีทองนะดินแดนสุขาวดีเพราะสุขาคือที่ที่แบบมีความสุขใช่ไหมคือมีจริงๆดูแล้วทุกคนแบบ มาลุมถ่ายรูปกันหน้าส้วมห้องน้ำหญิงนะโหอลังการมาก ตอนแรกเราก็นึกว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของวัดหรืออะไรไม่ใช่นะเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูคือแบบ ห้องน้ำสวยมากอ่ะ ดูดิ ดูกำพงกำแพง ปกติเวลาเราเข้าห้องน้ำใช่ไหมที่สาธารณะอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ว่าแบบเออทำใจนิดนึงคนเยอะอาจจะแบบไม่ค่อยสะอาดหรืออะไรห้องน้ำหรูมากเลยนะ เข้าห้องน้ำกัน คือส้วมดีมากแนะนำเลยนะมาต้องลองเข้าห้องน้ำของอาจารย์เฉลิมชัยนะห้องน้ำที่คนชอบมาก
Standing strong.
ก็จริงๆ ตอนนี้ยังไม่ห้าโมงนะ แต่ว่าจะมาดูนี่ค่ะผลงานศิลปะของอาจารย์เฉลิมชัยนะ ปรากฏว่าวันนี้ปิดแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าปิดเร็วเพราะว่ามีงานนิดนึงต้องเตรียมนะ คือพรุ่งนี้เป็นวันเกิดอาจารย์เฉลิมชัย เฮ้ย จริงดินี่เป็นการมาเชียงรายครั้งแรกในชีวิตของบ๊วยแล้วก็แบบเฮ้ยพรุ่งนี้วันเกิดอาจารย์เฉลิมชัยเลยเหรอ โห happy birthday ค่ะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็แบบซื้อโปสการ์ดมา สวยๆ ส่งกลับบ้านนะ แล้วก็ไม่เป็นไรไม่ได้เข้าก็ไม่เป็นไรค่ะ happy birthday ค่ะ
I've done wrong in
ค่ะวันนี้มาเที่ยววัดร่องขุ่นนะคะโหยแบบสุดยอดมากๆ เป็นที่ที่สวยวิจิตรแบบอลังการนะ แล้วก็มี detail ทุกจุดเลย สวยจริงๆ ถ้าเกิดมาเชียงรายนี่ห้ามพลาดเลยนะ แนะนำให้มาค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ปิดห้าโมงเย็นทุกจุดเลย ถ้าเกิดใครจะเที่ยวตรงไหนก็ให้แบบรีบๆเที่ยวเนาะ เพราะว่าเขาปิดพร้อมๆกันทุกมุมค่ะ ก็ยังไงนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
It's not that big a deal when I think.